โหรฟองสนานฟันค่ะหลัง สี่ พฤศจิกายนเก้าอี้นายกอิงสะเทือนครั้งใหญ่พฤษภาคมปีหน้าถูกกดดันจนยุบสภาค่ะ โหรฟองสนานค่ะได้ผ่าดวงนายกอิงบอกว่าพระเสาร์จะเดินหน้าตั้งแต่ สี่ พฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไปนะคือตำแหน่งท่านจะถูกกระทบกระเทือนออกอาการแรกนะแล้วก็จะเกิดเรื่องใหญ่ในรัฐบาลค่ะนายกจะต้องรับมือนะเริ่มประมาณ สี่ พฤศจิกายนต้องระวังตัวค่ะและรัฐบาลจะมีเรื่องใหญ่แต่ไม่รู้ว่าเรื่องอะไรนะแต่ก็ต้องตั้งรับโดยเฉพาะท่านนายกค่ะ แม่หมอฟองสนานค่ะยังบอกว่าพอประมาณเดือนพฤษภาคมนะเริ่มตั้งแต่เปลี่ยนนายกหรือยุบสภาอย่าให้มีมากกว่านั้นนะถ้าจะต้องยุบเนี่ยก็ยุบไปเลยจะเจอเรื่องหนักท้าทายไปตลอดนะรัฐบาลก็จะได้รับผลกระทบด้วยแล้วก็เป็นเรื่องกฎหมายค่ะเอาเป็นว่าถูกท้าทายไปเรื่อยถ้าไปยุบช่วงนั้นมันจะเป็นเรื่องของการถูกบีบมากเลยนะเป็นรัฐบาลจำใจจากจำใจต้องยุบสภาค่ะจากกรณีที่สถานการณ์การเมืองของพรรคร่วมรัฐบาลและก็ของรัฐบาลเองนะเจอเหตุการณ์วุ่นวายมากพอสมควรนะโดยเฉพาะนายกแพทองธารชินวัตรค่ะที่ถูกเรื่องร้องเรียนไม่ต่ำกว่าสิบเรื่องเข้าไปแล้วนะภายในระยะเวลาไม่ถึงสามเดือนเท่านั้นเองค่ะมีเหล่าบรรดานักร้องต่างๆเนี่ยก็ไปร้องเรียนมากมายแล้วก็ล่าสุดค่ะก็มีการพุ่งเป้าไปที่นายทักษิณชินวัตรพ่อของนายกแล้วก็พรรคเพื่อไทยด้วยนะที่เป็นแกนนำรัฐบาลที่มีการยื่นยุบพรรคเพื่อไทยนั่นเองค่ะต่อมาค่ะเมื่อวันที่สิบแปดตุลาคมที่ผ่านมาค่ะโหรฟองสนานจามรจันทร์ค่ะนักโหราศาสตร์ชื่อดังได้โพสต์ข้อความบอกว่าตำแหน่งนายกของคุณแพทองธารจะเริ่มกระทบตั้งแต่สี่พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเป็นต้นไปกลับไปฟังได้ทั้งรายการสีสันการเมืองแบบเด้งๆนะคะและคนดังนั่งเคลียร์ค่ะแม่หมอเพิ่งสัมภาษณ์ไว้นะหลังจากนั้นเนี่ยเริ่มสนุกไปเรื่อยๆจนถึงพฤษภาคมปีหกแปดนะคะแฮชแท็กตามไปฟังกันนะจ๊ะนะโดยทางทีมข่าว The Critics ค่ะได้มีการถอดเทปรายการสีสันการเมืองแบบเด้งๆนะที่ได้มีการพูดคุยกับโหรฟองสนานค่ะเมื่อวันที่สามตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะผ่านทางช่องแนวหน้าออนไลน์ค่ะโหรฟองสนานค่ะได้กล่าวในรายการบอกว่าดวงนายกอุ๊งอิ๊งเนี่ยท่านมาแบบลอดดวงมาเลยนะขนาดดาวเดชถูกกาลกินีทับหนึ่งปีตั้งแต่วันเกิดปีที่แล้วจนถึงปีหน้าเนี่ยกาลีต้องเดชนะต้องไม่ได้อะไรนะแต่เขาลอดช่องมาเขาได้เพราะดาวกาลกินีเนี่ยมันถอยหลังมันเป็นพลิกเป็นบวกนั่นเองนะไอตัวแย่เนี่ยถอยหลังให้กับคุณอุ๊งอิ๊งนะคุณอุ๊งอิ๊งก็เลยได้พุ่งมาแล้วก็พื้นดวงเดิมของเขาเนี่ยล่ออยู่แล้วด้วยนะเชื่อว่าคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยน่าจะลัคนากุมนะเพราะท่านเกิดที่อเมริกาเพราะว่าเกิดวันพุธนะราศีกุมเนี่ยเป็นดินแดนของศรีสิริมงคลค่ะพระราหูดาวประจำชีพไปอยู่ในภพที่สองนะถึงแม้จะเขาเรียกว่าค้นทรัพย์แต่ก็เป็นสีนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยเกิดมาพร้อมกับกองเงินกองทองตกอยู่ในกองเงินกองทองแต่อาจจะใช้เงินเยอะนะซึ่งมันก็เป็นราหูค้นทรัพย์ด้วยนะแต่มันเป็นสีค่ะแล้วที่สำคัญคือดวงเดิมเนี่ยมันล่ออยู่แล้วด้วยพระเสาร์ในดวงเดิมอยู่ภพที่สิบนะภพการงานยังไงก็จะได้นะพอถึงเวลาเนี่ยจะได้ตำแหน่งแล้วเทวดาก็กรีดเขาออกจากความรุ่งโรจน์ไม่ได้เหมือนท่านนายกปูเลยคล้ายๆกันเลยนะเพราะว่ามี ดาวราชาโชคอยู่ในภพที่สิบนั่นเองค่ะทีนี้เนี่ยลอดช่องมาก็เพราะว่าไม่น่าจะได้เป็นนะเพราะดาวกาลีเนี่ยทับดาวเดชอยู่หนึ่งปีนั่นเองนะพระเสาร์กาลีจรทับพระฤหัสบดีค่ะแต่ช่วงได้เป็นเนี่ยพระเสาร์เนี่ยถอยหลังให้ความซวยนะความซวยก็ถอยหลังให้กับตำแหน่งนายกแต่ได้ไปแล้วเนี่ยก็ขอให้ท่านมีความสุขเพราะพระเสาร์จะเดินหน้าตั้งแต่สี่พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเป็นต้นไปคือตำแหน่งของท่านจะถูกกระทบกระเทือนนะออกอาการแรกเลยนะแล้วก็จะเกิดเรื่องใหญ่ในรัฐบาลเป็นอาการนำมาก่อนแล้วค่ะหลังจากนั้นค่ะจะเป็นระยะระยะที่ท่านนายกของพวกเราเนี่ยจะต้องรับมือนะเริ่มประมาณสี่พฤศจิกายนหกเจ็ดต้องระวังตัวค่ะและรัฐบาลก็จะมีเรื่องใหญ่นะแต่ไม่รู้ว่าเรื่องใหญ่อะไรนะแต่ก็ต้องตั้งรับโดยเฉพาะท่านนายกค่ะเพราะท่านนายกอยู่ได้รัฐบาลก็อยู่ได้นะแต่พอคาดหมายอย่างนี้แล้วเนี่ยมันจะท้าทายตำแหน่งของท่านนายกเป็นระยะระยะเหมือนทางรถไฟเลยนะตำแหน่งเริ่มถูกท้าทายแล้วก็อย่าคิดว่านายกเนี่ยเขาไม่มีอะไรดีๆนะตั้งแต่สี่พฤศจิกายนหกเจ็ดเนี่ยแล้วก็จะมีเรื่องของกระทบรัฐบาลด้วยเจอเรื่องใหญ่อีกรอบนะเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้เนี่ยท่านจะไปไหนก็ขอให้มีความสุขนะแต่ถ้าเป็นช่วงที่ได้เสพสุขไปก่อนเนี่ยอย่าร้องไห้นะของท่านเนี่ยนะคะพอประมาณพฤษภาคมค่ะเริ่มตั้งแต่เปลี่ยนนายกหรือยุบสภาเนี่ยอย่าให้มีมากกว่านั้นนะเพราะจะต้องยุบสภาเนี่ยก็ต้องยุบไปเลยเพราะจะเจอเรื่องหนักท้าทายไปตลอดนะรัฐบาลก็จะได้รับผลกระทบด้วยค่ะเขาบอกว่าเป็นเรื่องกรรมเก่านะแล้วก็เป็นเรื่องของกฎหมายด้วยนะเรื่องกฎหมายเนี่ยจะไม่พูดไปมากกว่านี้นะแม่หมอเขาว่าอย่างนี้นะยิ่งลงรายละเอียดเยอะเนี่ยยิ่งผิดนะเอาเป็นว่าถูกท้าทายไปเรื่อยก็แล้วกันถ้าไปยุบช่วงนั้นมันจะเป็นเรื่องของการถูกบีบมากเลยนะเป็นรัฐบาลจำใจจากจำใจต้องยุบสภานั่นเองนะถ้าท่านจะตัดสินใจอะไรก่อนเนี่ยคนที่ให้คำปรึกษาของนายกอุ๊งอิ๊งเนี่ยซัดไปเลยนะดูท่าทางดวงเนี่ยจะกดดันนะยิ่งกว่าคุณเศรษฐาเจออีกนะตอนคุณเศรษฐาโดนไปเนี่ยไม่หนักเท่านี้ค่ะอันนี้ก็เป็นคำทำนายนะจากแม่หมอฟองสนานนั่นเองค่ะและเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ
รายการชีวิตใหม่ของท่านมันควรจะเริ่มต้นใหม่ได้แล้ว ชีวิตท่านท่านตัดสินใจ ผมเอาของดีๆมามอบให้ตอนนั้นเอง
ชัดเจนไม่ต้องขยายความต่อ
มันง่ายอ่ะ
สบายมาก
แล้วผมไม่เข้าใจว่า ไอ้บ้าดีขนาดนี้แล้วทำไมไม่มาเข้าดิไอคอนกรุ๊ปวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ววชิระเมธีผิดเนี่ยครับทุกคนผิดหมดเลย ตั้งแต่เริ่มเดอะไอคอนครั้งแรกเนี่ยที่มีการโปรโมทโฆษณาด้วยสื่อศิลปินทุกคนผิดหมด
ต๋อย ไตรภพและดาราพรีเซนเตอร์ซวย ทนายอนันตชัยลั่นปมท่านวอผิดหรือไม่ผิด ใครเคยรับงานดิไอคอนผวาไม่รอด คนพิษคนในวงการโดนเกือบครึ่ง จากกรณีค่ะที่ประเด็น The iCon ลุกลามเข้าสู่วงการผ้าเหลืองทำให้ท่านววชิระเมธีพระนักเทศน์ชื่อดังค่ะถูกโจมตีอย่างหนักทั้งในรายการโหนกระแสที่มีการนำเอาหลายเรื่องค่ะขึ้นมาวิจารณ์ไม่เว้นแม้กระทั่งภาพนั่งสมาธิกลางหิมะที่ก็มีการนำมากระทบแรงกลางรายการและทางทีมทนายเดชาค่ะก็ได้มีการไปแจ้งความดำเนินคดีพระเมธีวชิโรดมหรือว่าพระอาจารย์ววชิระเมธีในฐานะตัวการสนับสนุนคนมาลงทุนในข้อหาสนับสนุนให้เกิดการฉ้อโกงประชาชนเมื่อวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาและด้านทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดค่ะก็ยังมีการออกมาลั่นแรงถึงท่านวว่าผมแนะนำให้ท่านทำอย่างแพรรี่ไพวันเขาเลยที่สึกออกมาก็มีงานทำเยอะแยะเป็นตัวอย่างที่ดีกับพระทั้งหลายต่อมาค่ะเมื่อวันที่ สิบเก้า ตุลาคมที่ผ่านมาทีมข่าว The Critics ค่ะได้มีโอกาสพูดคุยกับทนายอนันต์ชัยชัยเดชประธานมูลนิธิทนายกองทัพธรรมเกี่ยวกับประเด็นท่านวว่าเข้าข่ายมีความผิดตามที่ถูกกล่าวหาและถูกแจ้งความหรือไม่บางช่วงค่ะทนายอนันต์ชัยกล่าวว่าก่อนจะมาคุยเรื่องท่านวก่อนหน้านี้ในฐานะที่เราเป็นมูลนิธิทนายกองทัพธรรมที่ผ่านมามีสื่อมาขอสัมภาษณ์แต่เราไม่ได้ให้สัมภาษณ์เนื่องจากว่าประเด็นแรกเราคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนแล้วประเด็นที่สองมันเป็นเรื่องส่วนตัวมันไม่ใช่องค์กรส่วนรวมของพระพุทธศาสนาแต่วันนี้พอเรามานั่งดูข่าวก็คุยกับดอกเตอร์ประยุทธ์ประเทศเสนารองประธานมูลนิธิทนายกองทัพธรรมหรือว่ามหาหมีเห็นว่ามันก็จะเลยเถิดแล้วเกี่ยวกับการมีการไปแจ้งความดำเนินคดีกับท่านวในแง่มุมนักกฎหมายต้องดูเจตนาเป็นหลักว่าณขณะเวลานั้นท่านวรู้หรือไม่ว่า The iCon เป็นธุรกิจที่เขาอ้างว่าเป็นแชร์ลูกโซ่หรือขายตรงโดยที่ไม่ได้ขออนุญาตสคบถ้าเขารู้ผิดไม่ได้ผิดแค่กฎหมายอาญาผิดพระธรรมวินัยด้วยแต่ณเวลานั้นเมื่อท่านววชิระเมธีได้รับการนิมนต์ไปเทศเพื่อให้ขวัญกำลังใจกับพนักงานไม่ได้มีเจตนาไปโฆษณาชวนเชื่อให้คนมาลงทุนการที่ท่านเทศของท่านมีเทคนิคในการพูดเพื่อที่จะโน้มน้าวคนให้มีกำลังใจผมถามว่าถ้าท่านรู้ล่ะว่า The iCon คือแชร์ลูกโซ่อย่างที่ตอนนี้เขากล่าวอ้างกันหรือกล่าวหากันท่านคงไม่ทำไม่ว่าจะเป็นเจตนาในคดีอาญาไม่ว่าจะเป็นละเมิดพระธรรมวินัยเขาถือเจตนาเป็นหลักคนไม่มีเจตนาก็คือไม่ผิดการที่จะไปกล่าวหาท่านว่าท่านมีส่วนร่วมหรือเป็นผู้สนับสนุนมันไกลในแง่มุมมองของผมนะในฐานะที่เราเป็นนักกฎหมายและเป็นมูลนิธิทนายกองทัพธรรมดูแลทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาอยู่ผมว่ามันไกลมากที่จะไปเอาความผิดกับท่านเพราะท่านไม่มีเจตนาอย่างที่หลวงพ่อพระพยอมพูดคือไม่มีเจตนาดูเจตนาเพราะทั้งธรรมวินัยทั้งกฎหมายอาญาดูเจตนา ไม่เหมือนคดีแพ่ง คดีแพ่งถ้าประมาทก็ผิด ถ้าหากว่าท่านววชิระเมธีผิดทุกคนผิดหมดเลย ตั้งแต่เริ่ม The iCon ครั้งแรกที่มีการโปรโมทโฆษณาโดยสื่อศิลปินทุกคนผิดหมด แต่ทำไมคุณเอามาแค่สามคน แล้วศิลปินที่โฆษณาตั้งแต่แรกที่ไปชักชวนคนให้หลงเชื่อทำไมไม่เอามาด้วย ก็เขาไม่ได้มีเจตนาไง หรือแม้แต่ไปออกรายการโน้นรายการนี้ก็ผิดหมดนะ เช่นเดียวกันครับ ท่านววชิระเมธีก็เช่นเดียวกัน ก็เหมือนกัน ถ้าท่านรู้แล้วท่านยังทำท่านผิด คือสนับสนุนได้ตัวการร่วมได้ ต้องย้อนกลับไปดูแม่ทีมหรือพวกศิลปินต่างๆ ว่าท่านโฆษณาแบบดาราสามบอสนี้หรือเปล่า ถ้าท่านทำท่านก็ผิด แต่ทุกวันนี้เปล่าทุกคนออกมาผมไม่เกี่ยว ผมเป็นพรีเซนเตอร์ เพราะฉะนั้นชั้นใดก็ชั้นนั้น ในความคิดผมในแง่กฎหมายในฐานะที่เราเป็นทนายมา สามสิบเก้า ปี ท่านววชิระเมธีไม่มีความผิดทางอาญาเลย ส่วนจะผิดทางวินัยหรือไม่ต้องให้มหาหมีเป็นผู้ตอบ อย่างไรก็ตามค่ะ การจะตัดสินว่าท่านวผิดหรือไม่ผิดนั้น ก็ต้องดูที่พยานหลักฐานอื่นประกอบด้วยว่าเจตนาเป็นอย่างไร แต่สิ่งที่ทนายอนันต์ชัยกล่าวมานั้นก็ทำให้สื่อรายการต่างๆ และเหล่าดาราศิลปินที่รับงานโปรโมทและเป็นพรีเซนเตอร์ ต่างก็พากันผวาไม่น้อยค่ะ เพราะหากเมื่อมีการสืบสวนสอบสวนสาวกันไปมา ปรากฏว่าท่านวผิดจริง ทุกคนที่เคยรับงาน The iCon ก็จะไม่รอดด้วยอย่างแน่นอน และเคสของท่านวอค่ะ ก็จะกลายเป็นสารตั้งต้นไปสู่การดำเนินคดีกับสื่อ และเหล่าดาราศิลปินต่างๆต่อไป เพราะสื่อที่โฆษณาโปรโมท The iCon และเหล่าดาราศิลปินที่รับเป็นพรีเซนเตอร์ เมื่อขุดดูหลักฐานแล้ว หลายคนค่ะ มีพฤติกรรมที่หนักกว่าท่านวอหลายเท่าเช่นคุณต๋อย ไตรภพลิมปพัทธ์พิธีกรที่ทำมานานเกือบ สี่สิบ ปี ครองจอแก้วมานานกว่า สี่ ทศวรรษ ที่ก็ขุดพบหลักฐานค่ะว่า มีการรับงานให้แสงสัมภาษณ์ชีวิตบอสดิไอคอนผ่านรายการดังที่มีการมาเล่าที่มาที่ไปของชีวิต รวมถึงผลิตภัณฑ์ที่ขายจนทำให้พลิกชีวิตมา ซึ่งก็มีไม่ต่ำกว่า เจ็ด ตอน แถมมีการอวยหนักค่ะ เป็นแสงสว่างในวิกฤตในช่วงโควิด สิบเก้า ซึ่งบางช่วงบางตอนค่ะ ต๋อย ไตรภพได้มีการระบุว่าหลายสิ่งหลายอย่างเปลี่ยนไปหมด โลกเปลี่ยนแปลง สังคมเปลี่ยนแปลง คนเปลี่ยนแปลง อาชีพที่เปลี่ยนแปลง ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงหมด และหลายคนบอกว่ามันสร้างความพังพินาศให้กับโลก ให้กับสังคม ให้กับทุกสิ่งทุกอย่างจริงๆ แต่ชีวิตของผมเองการทำงานนี้ตั้งแต่เกิดโควิด สิบเก้า ขึ้นมา ผมกลับเห็นบางสิ่งบางอย่าง ซึ่งเป็นแสงสว่างในวิกฤตนั้น มันมีแสงสว่างเกิดขึ้นมาจริงๆ อย่างเช่นคนที่มาร่วมรายการกับผมในวันนี้ เป็นแสงสว่างในโควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้นมา ส่วนฝั่งดาราศิลปินที่รับงานเป็นพรีเซนเตอร์ก็ใช่ย่อย อาการก็หนักไม่น้อยไปกว่าต๋อย ไตรภพ เช่นบอยปกรณ์ค่ะ ที่แม้เจ้าตัวจะมีการออกมาให้สัมภาษณ์กลางรายการโหนกระแส อ้างเป็นเพียงแค่พรีเซนเตอร์เหมือนกับที่ดาราแล้วก็ศิลปินคนอื่นๆค่ะมีการกล่าวอ้างแล้วก็มีการยอมรับว่ารู้สึกผิดที่มีส่วนทำให้มีผู้เดือดร้อนและเสียหายเป็นจำนวนมากพร้อมกับมีการส่งหลักฐานค่ะเป็นหนังสือสัญญาทั้งหนังสือสัญญาจ้างแล้วก็หนังสือสัญญาที่ตัวเองขอยกเลิกสัญญาจ้างแล้วก็มีการลงบันทึกประจำวันพร้อมกับมีการแจ้งความในส่วนคดีของตัวเองและก็มีการชี้แจงว่าที่ทำไปนั้นไม่รู้ข้อมูลและไม่มีเจตนาแต่ก็ถูกขุดนะคะว่ามีการพูดเชิญชวนมาร่วม The iCon อย่างชัดเจนโดยบางช่วงค่ะในคลิปที่กันกันตถาวรได้มีการถามบอยประกรณ์บนเวทีว่าการขายของออนไลน์บริษัทต่างๆมีตั้งเยอะแยะ The iCon Group มันดีกว่าที่อื่นยังไงบอยปกรณ์ค่ะตอบว่าสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกประทับใจมากๆตั้งแต่ก้าวแรกที่ผมได้มาทำงานที่ The iCon Group อย่างที่คุณกันและทุกๆคนพูดไปเรื่องสินค้าต้องมีคุณภาพเรื่องผู้นำองค์กรต้องเป็นคนที่ดีมีคุณภาพเก่งเรื่องบริษัทต้องเป็นบริษัทที่มีคุณภาพเหมือนกันมีความน่าเชื่อถือแต่ส่วนหนึ่งที่ผมคิดว่าคนทำการตลาดออนไลน์พ่อค้าออนไลน์แม่ค้าออนไลน์ทำไมเขาไม่มาทำที่ The iCon Group ผมหมายถึงคนที่เขาทำอยู่ข้างนอกตอนนี้พร้อมกับมีการอวยว่า The iCon มีอาวุธแล้วก็อวยระบบการขายออนไลน์ของ The iCon Group ว่าเพียงแค่หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาขายขายขายแล้วก็รับเงินและก็ยังมีการทิ้งท้ายด้วยว่าบอยไม่เข้าใจว่าบ้าดีขนาดนี้แล้วทำไมไม่เข้า The iCon Group สำหรับดาราคนดังค่ะที่รับเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับ The iCon Group นอกจากบอสกันกันตถาวร บอสแซมยุรนันท์และพอชมินพีชยาที่ข่าวว่าทั้งสามมีตำแหน่งใหญ่โตใน The iCon ที่ได้ขึ้นบิลบอร์ดโฆษณาใหญ่นอกจากบอยประกรณ์ก็ยังมีโดมปกรณ์ลำป้องนวัดกุลรัตนรัตน์เวียสุกลวัฒน์และก็ยังมีคนอื่นๆอีกนะคะที่มีการรับงาน The iCon ที่เป็นทั้งพรีเซนเตอร์แล้วก็มีการร่วมงานอีเวนต์แล้วก็หลายคนค่ะมีการถ่ายรูปร่วมกับบอสพอที่เคยมีการชวนนะคะให้ เอฟ ซี ญาติพี่น้องต่างๆมีการเข้าไปฟังธุรกิจและบางรายค่ะก็มีการเปิดบิลร่วมธุรกิจกับ The iCon ด้วยเช่นพีพีกฤษฏ์อำนวยเดชกรลีเดียสรันรัตน์ดีนกบไมโคหรือว่าไกรภพจันดีลีซอธีรเทพวิโนไทยอดีตนักฟุตบอลทีมชาติไทยออฟสุพนัทเฉลิมชัยเจริญกิจเบิ้ลประทุมราชหรือว่าอาทิตย์สมน้อยสมพงษ์คุณาประถมหรือว่าอีทโปงลางสะอ่อนปูมันธนาหิมะทองคำครูอ้วนมณีนุชคริสโตเฟอร์เบญจกุลที่ก็มีการลงทุนกับ The iCon จนเกือบหมดตัวและยังมีไอซ์ณัฐสาเวชประสิทธิ์ที่ก็มีคุณแม่ค่ะไปร่วมลงทุนที่ประมาณ สองแสน กว่าบาทเรียกว่าขุดไปสาวไปสาวมาลากคนวงการบันเทิงไปเอี่ยวเป็นเหยื่อเกือบครึ่งวงการ